ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อผู้เจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็น้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเฟอร์รารี่ครับผมเฟอร์รารี่ที่บ้านผมก็จะมีจอดอยู่ด้วยกัน5คันโอ้ยไม่ใช่ไหม5ต้นครับผมมีอยู่5ต้นอันนี้ไม้อย่างเล็กอันนี้ไม้อย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับผม เป็นไม้ที่ผมซื้อมาครับผมซื้อเข้ามาเพื่อจะมาขยายพันธุ์ครับผม ตอนนี้ก็จะดูสวยนะเฟอร์รี่กับ อะไรซูเปอร์สวิตเนี่ยก็จะหมอแข่งกันได้เลยนะครับผมแต่ว่าซูเปอร์สวิตไม่มีดอกเลยไม่เอามาให้ดูครับผม เดี๋ยวมาดูไม้กันครับผม คือไม้ ชุดนี้ก็จะส่ง ให้พวกนี้ด้วยก็ให้เจ้าของไม้ดูดอกไม้ด้วยอันนี้ดอกเรามองด้วยตาเปล่าจะสวยมากๆนะครับผมแต่ว่าบางครั้งกล้องอาจจะหลอกตานะ จะบอกให้เด้อ กล้องอาจจะหลอกตาจริงๆของจริงสวยนะอันนี้ไม้ฟอร์มนี่สมบูรณ์มากเป็นไม้ที่โตมากแล้วก็สมบูรณ์มากครับผม ตัวนี้ก็ตัวนี้ที่ผมหวงกันนะเนี่ยแต่ว่าก็ ต้องปล่อยไปครับผมปล่อยไป เพื่อเราต้องเลี้ยงชีพครับผม แล้วก็มาดูตัวนี้บ้างตัวนี้ จะเป็นไม้เสียบสี่กิ่งครับผม ต้นขนาดฟอร์มสวยนะไม้แบบนี้อันนี้จะคือ เรนโบว์ครับผมสวยนะเรนโบว์ ต้นนี้สวยนะไม้อย่างนี้จะมีราคาที่แพงหน่อยเพราะว่าอันนี้จะ ใช้นั่งกับตอฮอลแลนด์ครับผมตอฮอลแลนด์รากโขก็ประมาณนี้ ไม้แบบนี้ เวลาส่งก็จะมีดินที่ติดไปเยอะแล้วก็มีน้ำหนักที่มากหน่อย ตัวนี้หากท่านไหนสนใจนะไม้ฟอร์มแบบนี้ก็โอเคนะครับผมหากชอบไม้เสียบสี่กิ่ง ราคาที่ 1,000 บาทครับผมราคาพร้อมส่งแล้ว 1,000 บาทครับผม ส่วนต้นนี้อันนี้มีเจ้าของแล้วนะผมก็มีเจ้าของแล้วก็ขอบคุณมากที่สุด ตัวนี้จะขอส่งวันจันทร์นะครับต้นนี้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ผมก็จะส่งให้1ท่าน2 3 4 5 6ท่าน6 7ท่านนะครับผมขอ7ท่านก่อน ก็ นานๆก็จะได้ส่งเยอะหน่อย <laughs> นานๆนะจะมีแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับผมเป็นไม้ที่บ่งบอกถึง ความมงคลสีแดง เต็มต้นอย่างนี้ครับผมไม้แบบนี้ต้นโตนะผมไม่ใช่ต้นเล็กที่ผมถ่ายเมื่อเช้าต้นนี้แหละ ก็ไม้ขนาดนี้ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งครับผมหากท่านไหนสนใจอันนี้จะราคาส่งอยู่ที่ 1,100 บาทครับผมเพราะว่าจะมีดินติดไปด้วยนะครับผมแต่ว่ากระถางไม่ได้ให้ไปจะลงกล่องไม่ได้กระถางใหญ่ๆไปครับผมก็จะถอดเป็นเบ้าจะมีเบ้าดินแล้วก็ใส่ถุงห่อแทนนะครับผม ตัวนี้ที่ 1,100 บาทนะครับผมที่หาท่านไหนชอบเหมาะมากจะให้เป็นของขวัญในการขึ้นบ้านใหม่ครับผมคือแดงอุดมทรัพย์ จะเป็นไม้มงคลด้วย ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น โกลเด้นครับผมโกลเด้นอันนี้เริ่มมีดอกให้ดูโกลเด้นก็โกลเด้นจริงๆก็มีไม่กี่ต้นนะครับผมก็ปล่อยไปหมดแล้ว ก็เหลือไม่กี่ต้นต้นนี้ก็จะได้สวงด้วยครับผมขอบคุณที่สุดนะครับผมแล้วมาดูไม้สีสันบ้าง ตัวนี้ก็จะส่งวันจันทร์นะครับผมต้นนี้ขอเรียกส่งวันจันทร์ด้วยต้นนี้ ตัวนี้คือนภัสสรจะส่งวันจันทร์นะครับผมดูสวยนะครับผมกีบที่สวยมาก แต่ก็อย่าเชื่อมากกล้องหลอกตาเด้อคุณพี่เดี๋ยวคุณพี่เพิ่นตะว่าเด้โอ้ย ไม่เห็นดูไลน์เลยทักมาก็ไม่ตอบไม่อะไรเลย ดูไลน์โอ้โหเราทักมาต้อง5 วันถึงจะดูไลน์ให้เราว่างั้นโอ้ยบอกขนาดนั้นเด้อครับผมคุณพี่ ก็อย่ายุ่งก็ถ่ายทุกเช้าให้ดูอยู่ครับผมก็อย่าเสียบไม้ด้วยเนาะทำนู่นทำนี่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เสียบไม้แค่เปลี่ยนดินไม้แล้วก็ เพาะเมล็ดด้วยครับผม ตัวนี้จะเป็น คาเมล่านะครับผมคาเมล่า จะเป็นสีนี้ไหมที่มีคุณพี่บางท่านบอกว่าอยากได้ไม้สีปูนแห้งผมไม่รู้นะสีปูนแห้งเป็นแบบไหนนะ น่าจะตัวนี้ไหมสีปูนแห้งอันนี้มันจะเป็นสีชมพูนะปูนแห้งไหมอันนี้เป็นคาเมล่าต้นเดิมที่ผมทำจะเป็นคาเมล่าแบบนี้ที่มีกลีบดอกแบบนี้ แต่คาเมล่าที่พัฒนาขึ้นมาอีกใน step หนึ่งก็จะแบบนี้เป็นดอกที่โตครับผมโตโตมาก ก็จะเป็นไม้แบบนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่สุดนะครับผมขอบคุณที่ช่วยเหลือชุดนี้ก็จะส่งให้พรุ่งนี้ด้วยครับผมทางคุณพี่ที่ทางภูเก็ตขอบคุณมากที่สุดนะครับผมขอบคุณทุกท่านมาก แล้วมาดูของ คือไม้ต้นเล็กก็อย่างนี้นะครับผม ที่ปล่อยไม้ชุดหากต้นไม่โตเท่าไหร่เล็กไปผมก็จะเพิ่ม1ต้นให้นะครับผมก็จะ อัดไปเลยให้เต็มกล่องแต่ว่าบางครั้งที่ผมส่งไปก็แล้วเนาะอาจจะได้5ต้น อันนี้จะให้6ต้นเลยชุดนี้ถ้าได้5ต้นไม่เป็นไรครับผมครั้งหน้าสั่งใหม่ครับผมครั้งหน้าสั่งใหม่จะเพิ่มให้อีกนะ อันนี้มาดูของน้องบ้างของคุณน้องนะครับผม อันนี้เป็นสีวนมตัวเก่าที่สวยมากกีบดอกจะหนาสวยนะครับสีวนมต้นนี้ไม้แข็งแรงมากๆสมบูรณ์โอเค perfect แล้วก็จะไปด้วยปทุมมา ปทุมมามี2กิ่ง สวยนะอันนี้มี2กิ่งนะครับผม แล้วก็จะไปด้วยกับตัวนี้นะตัวนี้ อย่าถามชื่อเลยตัวนี้ สวยนะคุณน้องไม่ใช่ไม่สวยนะคือถามชื่อไม่ได้หรอกเพราะว่า คนเสียบมาเองก็งงเหมือนกัน <laughs> ว่าตัดวันนี้ตัดอะไรมาเสียบบางครั้งผมก็ เห็นดอกตัวไหนสวยก็ตัดมาเสียบแล้วบางครั้งไม้ก็จะเริ่มเพี้ยนไปเหมือนกันนะครับผมเริ่มเพี้ยนนะคือผมชุดนี้ก็ขอบคุณที่สุดครับผม ส่วนมังกรทองต้นนี้ครับผมแล้วก็สีวนนท์ต้นนี้ที่จะเอาไม้ไปเพื่อจะทำสายพันธุ์ต่อคือเอาไว้ถ้างานเสียบไม้ครับผมก็ขอบคุณที่สุดนะครับผม ชุดนี้ก็ขอบคุณมากครับผมคุณพี่เป็นไม้ที่แปลกปลอมนะเพชรบรรณาอันนี้ต้นนี้ ต้นโตนะ อันนี้กิ่งครบเลย แต่ว่า ใบไม่ได้นะ ใบจะออกดูกลมนะ อันนี้ให้พูดให้ฟังแบบตรงๆครับผมใบจะออกกลมๆ เพชรบ้านนาเป็น ไม้ที่เกิดจากฝักของเพชรบ้านนา แต่ว่าดูแปลกปลอมไปมีแค่สองต้นนี่แหละที่ไม้แปลก ก็เลยว่าจะเก็บไว้เองที่บ้าน แต่ก็ อยากได้ตังค์ <laughs> ส่วนต้นนี้เอกลักษณ์เพชรบรรณาครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่าง เสียตรงที่ใบเป็นขน เสียตรงที่ใบขนก็เป็นไม้ที่แปลก อันนี้เป็นไม้ที่เกิดจากฝักเพชรบรรณาแท้ๆแต่ว่าแปลกปลอมไป ก็ขอบคุณครับผมคุณพี่ที่ช่วยเอาคู่นี้ไปเลี้ยงขอบคุณที่สุดนะครับผมราคาก็ไม่เท่าไหร่เองนะ เพราะว่า ไม้แบบนี้เป็นไม้ที่น่าจะมีแค่สองต้นหรือมั้ง <laughs> โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่ช่วยเหลือ ส่วนเมล็ดพันธุ์ผมก็ยังมีครับผมมีให้อยู่ตลอดนะครับผม อันนี้นะเราคุยกันให้รู้แก้งไปเลยเนาะ อันนี้เป็น ลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์จะเป็นไม้แบบนี้ ดอกสวยไหมดอกเป็นดอกชั้นเดียวดกด้วย แล้วก็เป็นดอกที่มีสีสันหน่อยๆนะครับผม แต่ว่า เราไปเลี้ยงดูดอกก็โอเค หรือว่าเราจะเอาไว้เป็นสร้างงานเสียเป็นงานแฟนซีหรือเราต้องการ แค่3กิ่ง4กิ่งอย่างนี้ ต้องการ3กิ่งแล้วก็ตัดทิ้ง กิ่งไม้เยอะเราตัดทิ้งไหมรอยตัดกิ่งหรือว่าแค่3กิ่งก็ไว้สร้างงานแฟนซีหรือจะเอาไว้5กิ่ง10กิ่งก็เอาไว้ได้ครับผมเอาไว้ได้ หรือจะเอาไว้สวยเลยก็ได้ ราคาจะอยู่ที่เมล็ดนะครับผม100เมล็ดราคาส่งที่150บาทนะครับผมก็ราคา ไม่แพงนะ ถูกแล้วราคานี้ไม่เท่าไหร่หรอกครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่สุดขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ ก็ถ่ายแล้วนะเมื่อเช้านะว่าถ่ายอีกรอบนึงแล้ว วันนี้มันย่ามใจไหมย่ามใจเผื่อจะได้ขายสักต้นหนึ่งก็เลยมาขายอีกครั้งนะครับผม เลยมาถ่ายอีกครั้งเผื่อจะได้ขายสักต้นก็เลยว่าอย่างนั้นแหละ ไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรครับผมก็เอาไว้วันใหม่นะครับผมผมก็อยากได้ตอบไลน์ที่ช้าด้วยเนาะทำงานอยู่คนเดียวผมก็ ทำทุกขั้นตอนนะครับผมไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเรื่องง่าย ๆอะไรเนาะ ต้องตั้งแต่เพาะเมล็ดพันธุ์แล้วก็นำไม้มาเลี้ยงมาเสียบ กว่าจะได้มาแต่ต้นมันก็ไม่ใช่ <laughs> ก็หนักหนาอยู่นะครับผมก็แต่ว่าทำจำนวนมากครับผมถึงจะมีไม้ที่ได้ให้ทุกท่านได้ช่วยทุกวันแต่ทำน้อยก็ไม่ได้เนาะทุนในการทำงานก็เยอะก็มี คุณป้าคุณแม่ที่ใจดีที่ช่วยในการให้ทุนมาก่อนก็มีนะครับผม ให้ทุนมาก่อนรับไม้ทีหลังนะรับไม้ทีหลังให้ทุนมาก่อนก็ขอบคุณสำหรับคุณแม่นะครับผมก็คุณป้าด้วยจะได้ส่งให้วันจันทร์นะครับผมก็เตรียมไม้ไว้แล้วเนาะ วันจันทร์นะครับผมแต่ว่าวันพรุ่งนี้วันพฤหัสขอส่งชุดเหล่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณและขอโทษนะครับผมกับความล่าช้า แล้วคุณพี่จะวิทย์ปั๊บ มีคุณพี่อยู่ทางอุดรอยู่เพื่อนว่าแหม โอ้ยเพื่อนว่าไม่นี่ได้ยากยากเพื่อนว่าแหมมันไปเจ้าอื่นได้ง่ายๆไหมไวๆไหม แค่ทักไลน์ไปทั่วไปเพื่อนก็ส่งให้เลยไหม ของยูเคอีสานนี่โอ้ยยากมากเพื่อนว่าเอาก็ทำอยู่คนเดียวคุณพี่เนาะมันก็ได้แค่นี้แหละผมก็ทำงานอยู่คนเดียว ผมถ่ายเสร็จผมก็เข้าไปที่ระบบแล้วก็ไปจดชื่อเตรียมกล่องเตรียมอะไร ก็โน่นแหละครับผมได้นอนก็โน่นแหละครับผม ก็ตี 1ประมาณโน้นนะถึงจะได้นอนครับผม โอเคต้นนี้หากท่านไหนสนใจนะสวยนะต้นนี้ ถ้าไม่เอาก็ไม่ได้ไปไหนแหละอยู่ที่เดิม <laughs> อยู่ที่เดิมครับผมอยู่หม่องเก่าเนาะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณที่สุดขอบคุณมาก ขอจบคลิปนี้เลยไม่ต้องให้ดูหน้าไหมไม่ดูหน้าหรอก <laughs> ดูหน้าเจ้าของไม้แล้วจะไม่ซื้อไม้จากเจ้าของไม้โอเคครับขอบคุณที่สุดขอบคุณและสวัสดีขอสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ